คนอื่นไม่มีหลักฐาน เพราะพวกเขาไม่ใช่หม่อมฉันไม่ใช่ชิวเซียง ในวันแรกที่เราพบกัน หม่อมฉันรู้สึกได้ถึงความรักที่เขามอบให้ไม่เพียงช่วยแก้ไขคำผิดในหนังสือ เขายังแต่งบทกวีมอบให้หม่อมฉันด้วย
เขาแต่งบทกวีให้เจ้าเหรอ
นี่พะยะค่ะ ขอดูหน่อยก็ไม่ได้
คืนดอกไม้บานแต่ไร้แสงจันทร์มีดอกไม้ไร้แสงจันทร์แสนเสียดายดอกไม้สวยดุจสาวงามกลิ่นหอมของดอกไม้โชยมาแต่ไกล
บทกวีนี้ถังป๋อหูเขียนเอาไว้ที่หน้าสุดท้าย หม่อมฉันไม่ทันสังเกต ช่วงนี้เอาออกมาดู หม่อมฉันจึงเข้าใจความหมาย
ใช่แล้ว บทกวีนี้เขียนถึงดอกไม้แสงจันทร์ในความหมายนั้น แสดงออกถึงความรักอย่างชัดเจน